สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปทำผัดพริกขิงถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวฝรั่งค่ะ แต่ไม่ยาวเหมือนของไทยนะคะ ถั่วนี้กินดิบไม่ได้นะคะ มีพิษสะสมค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกสำหรับผัดพริกขิงนะคะ ใส่ลงไปในกระทะเลยนะคะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ผัดน้ำพริกให้หอมเลยค่ะ น้ำพริกนี้อร่อยมากเลยค่ะ ขอบอก เมื่อเราผัดน้ำพริกหอมได้ที่แล้วนะคะ เอาเนื้อไก่กับถั่วลงไปผัดเลยนะคะ ใช้เนื้อหมูเนื้อวัวอร่อยทั้งนั้นนะคะ ถั่วฝรั่งจะผัดนานนิดนึงนะคะ กว่าจะสุก ต่อมาก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมอร่อยค่ะ จะใส่เป็นใบหรือหั่นเป็นฝอยๆก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบแบบแห้งๆก็ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ แต่ดาวจะเติมน้ำไปนิดนึงนะคะ ถั่วฝรั่งนี่แข็งนะคะ ผัดนานหน่อยนะคะ กว่าจะสุก ไม่เหมือนของถั่วไทยนะคะ ผัดแป๊บเดียวก็สุก ปรุงรสด้วยน้ำปลาผงนัวตามชอบเลยนะคะ หอมขิงมากเลยค่ะ ผัดจนถั่วสุกก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทานได้เลยค่ะ หอมจัง สีสันสวยน่ากินค่ะ เมนูนี้อร่อยมากเลยค่ะ